สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพามาเพาะเมล็ดแผงคอม้ากันนะคะ นี่ อันนี้เราพามาดูแผงคอม้าต้นแม่ของเขานะคะ ดูค่ะ อันนี้คือต้นแม่เนาะ อันนี้จะเป็นม้าที่มาจากเมืองนอกนะคะ มาจากต่างประเทศนะคะ ทั้งสิ้นเลยทุกต้นเลยนะคะ สวยไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ แผงคอม้า ก็จะมีทั้งหนามทองนะคะ อันนี้จะเป็นหนามทอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผงคอม้าทั่วๆไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเด็กๆนะคะ ที่เราแยกพอร์ตมา น่าจะประมาณ2ปีแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นม้าเมล็ดเกือบทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกคนที่เห็นอยู่นะคะ นี่จะเป็นต้นแม่ของเขา อันนี้ใหม่เก็บเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเอามาทำแม่พันธุ์นะคะ เห็นไหม นี่ อ่ะ และเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเพาะเมล็ดแผงคอม้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการเพาะกันเลยนะคะ ว่าทำยังไง ไปกันเลยค่ะ
อุปกรณ์และขั้นตอนการทำนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกระถางเนาะ กระถางขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นทรงถ้วยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านต้นไม้ทั่วไปเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีมะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับจะเป็นสับเล็กสับใหญ่ก็ได้เนาะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ของใหม่จะเป็นสับหยาบนะคะ คือปกติมันจะมีทั้งสับหยาบและสับเล็กๆอะค่ะ ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือนำมะพร้าวสับนะคะ ใส่ลงไปรองใต้ก้นกระถางนะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณ 3 1 ใน 3 1 ใน 3 นะคะ นี่ขนาดนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ดินนะคะ ดินที่ไม่ใช้เพาะเมล็ดปกตินะคะ มันจะใช้พีทมอสแล้วก็ ขุยมะพร้าวร่อนนะคะ มะพร้าวละเอียดร่อนเอาแต่ ขุยละเอียดอะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนผสมก็ประมาณ1 ต่อ 1 นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้หน้าดินเรียบเสมอกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะทุกคน ถ้ากดแรงเนาะ เวลาเขางอกออกมานะคะ รากจะไม่สามารถที่จะแทงลงไปในดินได้นะทุกคน เพราะว่ารากของต้นอ่อนมันยังอ่อนมากๆนะคะ ต้องแบบ เหลือพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะให้รากเขาทิ่มหรือแทงลงไปในดินด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่สตาร์เกิลจีนะคะ สตาร์เกิลจีเป็นสารกันแมลงชนิดหนึ่งนะคะทุกคน เวลาใช้นะคะ เราควรใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะคะ หรือไม่ก็สวมถุงมือด้วยนะ อันนี้ใหม่ไม่ได้สวมถุงมือนะคะ เพราะว่าสาธิตให้ดูแค่ กระถางเดียวเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ออสโมโคสใหม่จะใช้สูตร 6 เดือนนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรา ก็จะใช้ดินนะคะ ปิดทับลงไปอีก1ชั้นนะคะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ ก็คือเกลี่ยๆนะคะ เกลี่ยไม่กดนะคะทุกคน ให้แบบพอเกลี่ยๆให้ดินเรียบแค่นั้นเองเนาะ นี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้ หินกรวดนะคะ ที่ใหม่ใช้เป็นหินกรวดเนาะ โรยปิดหน้าเล็กน้อยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะโรยเมล็ดก่อนก็ได้นะคะทุกคน แต่อันนี้ใหม่จะโรยหินก่อนเนาะ โรยแบบว่าไม่ต้องหนามากนะคะ เอาแบบ ประปรายอย่างนี้ก็ได้เนาะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยเมล็ดกันนะคะ โรยไปเลยของใหม่ก็ไม่ได้แบบเรียงนะคะ ทุกคนก็จะ โรยไปตามสัญชาตญาณอะไรแบบนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ โรยแบบนี้เลย โรยก็คือกะๆให้มันห่างๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเขางอกก็จะได้ไม่ต้องเบียดกันมากเกินไปเนาะ เอาที่เราแบบกะได้นะคะทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบเอาไม้ไปเขี่ยไป เรียงอะไรให้เป็นระเบียบอะไรขนาดนั้นก็ได้เนาะ ก็ประมาณหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมน้ำยากันรากันนะคะ นี่ไม่จะใช้น้ำผสมลงในกะละมังเลยนะคะทุกคน ใส่ลงไปสักประมาณที่ ขนาดที่เราวางกระถางนะคะแล้วก็ให้ท่วม เกือบท่วมกระถางเนาะ เนี่ยค่ะการเชื้อราใหม่จะใช้เป็นการเชื้อราของอินทรีย์นะคะไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็เอาพอตที่เราเพาะเมล็ดเนาะมาวางแช่ลงไปนะคะแช่ ไม่ใช่แบบรดเนาะวางแช่ให้กระถางค่อยๆดูดน้ำขึ้นมานะคะ สักพักหนึ่งอะค่ะ เมื่อเราเห็นว่าหน้าดินชื้นแล้วประมาณนี้นะคะ นี่ ดิน จะชื้นประมาณนี้ค่ะ เราค่อยนะคะยกใส่ถุง ถุงที่ใหม่ใช้กับกระถางไซส์นี้ใหม่จะใช้ประมาณ 12x18 นะคะทุกคน จะพอดีเป๊ะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอใส่ถุงปุ๊บนะคะเราก็จะฉีดกันเชื้อราอีกหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วก็พับปากถุงแบบนี้เนาะ แล้วก็มัดด้วยหนังยางนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาน้องเข้าไปไว้ในโรงเรือนกันนะคะ นี่ ได้ประมาณ3กระถางถ้วนนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราเอาน้องไปไว้ในโรงเรือนกันเนาะ ช่วงแรกๆนะคะ เราจะวางไว้ใต้โต๊ะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอามาฝากกับน้องๆยิมโนไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ให้โดนแสงโดยตรงนะคะ โดนแดดร้อนโดยตรงเนาะ
สำหรับภารกิจเพาะแผงคอม้าของเราก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ